นะครับ เอาใจวัยรุ่นจักหน่อยนะครับผม เอาแบบธรรมดาเนาะ เอาใจวัยโจ นะครับ เน็ตอาจจะช้าสักหน่อยนะครับ แต่เราก็จะ พยายามจะทำให้มันจบเกมนะครับ ม้วนเดียวให้จบ อ่ะ รอบนี้มันจะเป็นของเขาหรือมันจะเป็นของเขา จัดไปคู่หนุ่ยสายเวทเหมือนเดิมนะครับ เอาตัวไหนลงสนามดี เลือกก็ได้ คู่หนุ่ยตรงสายเวทนะครับ เดี๋ยวเลือกก่อนนะครับเดี๋ยวตัวใดเนาะ เอานะอ่า โอเค เอากาลีลงสนามอีกรอบนะครับ กาลีอากาลีอาลงสนามอีกสักหนึ่งรอบ นะ ใส่เซตสองติ เซตนี้ดีกว่า มันบอกให้ใส่เซตสอง อืม ไป จัดไป มาดูกัน มันสีร่วง มันจะร่วงหรือมันจะปัง <laughs> จัดไป ห้อย คือบ่ล่ะ มันต้องคือไหม ยังไงก็ต้องคือ นะครับ เอาให้ได้ เอาให้คือ นาตยานะครับ รอบนี้เจอกับนาตยาด้วยนะครับ ของคิงลูก เป็นแหวได้
Welcome to Arena of Valor.
เดี๋ยว ก็จะการเลือกของก่อน โอ้ยเน็ตซ่าแท้
Prepare to engage.
เคลื่อนที่ก่อน
Your fate has been preordained.
เล่นได้บ่ไป ไม่มีคนไปเลนนั้นเลยเหรอ ฉันไปเองเลนนี้ซะ อืม โอ้ฉันจะไปเจอกับแวนเหรอ ตามมาตามมา
Violence is always the answer.
อันดับแรกก็ กักแวนไปก่อน เออเอาสักเล็กน้อยก็ได้ แม่นบ่รู้เรื่องเถอะวะ เดินเข้ามา เดินเข้ามาอยากม่วนบ่ แน่ อย่าหนีสิ มาแม่กิฟซี่
Your fate has been preordained.
โอ้ มันมาสองเฮ้ยงวดนี่ มาสองเลยเหรอ สองก็บ่กลัว โอ้ สามเฮ้ย มาได้กิฟซี่ กิฟซี่มา มันจะมวยแล้ว มันจะมวยแล้ว มันก็เป็นของกูนะตัวนี้นะ เป็นของกูซะ ตัวนี้ด้วยนะ มึงเอาแล้วกูเหรอ มึงเอากับกู กูต้องเอาให้มึงลง เนี่ย อย่าเด็ดขาดนะ อย่ามาวุ่นวายกับกูเด็ดขาด อืม
An enemy has been defeated.
อย่านะ อย่าให้แม่เดือด อย่าให้แม่เดือด เดี๋ยวแม่กลับก่อนนะ เอ้ย อันนั้นแม่หมด แม่ไปเติมสีฟ้าก่อน อืม แม่เก็บไปสอง เนี่ย บักอันนี้ยังบ่ออกจากนี่อยู่ตีนต่ำเอาได้นี่ ออกมาแล้วแม่ เออ โอ้ มึงนี่ โพดแล้ว อ๋ออ๋ออ๋อ เอาเลนนั้นไม่มีใครไปบอก เลนนี้บัดร้ายแล้ว โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปป้องกันเลนนี้ก่อน
End to all of this.
เลนล่างไม่มี ปัดโหมา ปัดโหมาน้ำกุนเนาะสู โอ้ มา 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 เดี๋ยวกูช่วยเอง กูช่วยเอง เอาอะไร นั่นเดสะ อืม กักขังหน่วงเหนียวก่อน
An enemy has been defeated.
มาซะก่อน
Let me put an end to all of this.
เกือบตาย เดี๋ยวจัดไปมาแล้ว บักแล้ว บักนี่มาแล้ว มาแล้ว มึง กาขังหน่วงเหนียว โอ้ มึงเต้นใส่กู ดึงมึงมา โอ้ มึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอ แม่จะยิง แม่ยิงไม่ถูกด้วย โอ้ย กูอยากอายเด้
Ally has been defeated.
กูอยากอายยิงเด้ ยิงเขาก็บ่ถือหามึงเอ้ย ปอบมึงเอ้ย
Violence is always the answer.
ขอโทษเมื่อกี้นี่เลงพลาดนะจ๊ะ เลงพลาด
Onslaught.
เลงพลาด มาอยู่นี่ทำไม โอ้ เลือดกูบอกว่าบาบ
Bloodbath.
โอ้ไรสาระอีหลีการยิงกูนี่
I will nourish the earth with your blood.
นั่นเดซะ อย่าประมาทแม่นะ อย่าประมาทแม่นะ เออ แม่ไปเติมเลือดก่อน อืม อย่าประมาทแม่นะ เล่นกลาง บอกแล้วว่าอย่าประมาทแม่เด็ดขาดนะจ๊ะ <laughs>
An enemy has been defeated.
แม่มาแล้ว แม่มาช่วยแล้ว คลิปเอ๋ย อืม นี่ อ้าว ปล่อยคลิปไปก่อน ขอเบิ่งอันออกของก่อน เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
An ally
ต้องออกของแรงๆ ครับ เอาเล่มนี้ก่อน
An enemy has been defeated.
มึงจะตายให้แม่นั่นแหละ นั่นเดชะ กูบอกแล้วอย่าเล่นกับแม่ จำไว้นะลูก หนูยังไม่แข็งแกร่งพอ <laughs> ว่าไปแล้วคันเพิ่นได้ที่เพิ่นเพิ่นเว้าได้เพิ่นหา
Destroyed.
หนูไม่แข็งแกร่งพอไงลูก เออ เนี่ย เนี่ย คลิปนะ เดี๋ยวแม่จะเอาป้อมนี่ลงก่อน เอาป้อมนี่ลงก่อนนะ
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
แม่ถอยก่อนนะ เอาแม่เดี๋ยวแม่ค่าคลิปช่วยได้คลิปชุดใหม่มา
Enemy onslaught.
ไปลูกไปก่อน จัดไปเลยลูก แม่มาออกของ
Has been defeated.
แม่แลนกลับมาแม่มาออกของลูก แม่ว่าเอาสมุดเวทแม่เอาอันนี้ก่อน
Team has destroyed a tower.
แม่จัดอันนี้ก่อน อีหยังวะ เลนนี่มันก็มาคักแน่แท้มึง กูไปลอยหลังมึงเลยค่ะ มึง
Your tower has been destroyed.
มึงอะไรคะ มึงมาทำไมกับกูคะ มึงอะไรคะ มึงคิดว่ามึงมาง่ายแต่บอก
As an insect.
หืม อีหยังคะ อีหยังคลิป อีหยังกับกูคลิป เอาอะไรกับกูคลิป เดี๋ยวกูจัดการคลิปก่อน จัดการอีตัวนี้ก่อน อืม เอาอยู่ในวงตายแล้วมึง
Your fate has been preordained.
ได้แล้วบ่ ยังบ่ทันได้
Pew pew. Let me put an end to all of this.
ได้แล้ว ขอรีกลางป่าก่อน สมุดเวทสักหนึ่งเล่ม
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
Your fate has been preordained.
Double kill. Your team has destroyed a tower.
นาตายา แม่จะต้องเอานางลงให้ได้ นางไม่ลงเหรอ
Don't hate me.
อืม โอ้ย แม่เกือบตาย แม่ถึกดูดเลือด
Onslaught.
เอ้ย นาตายาเมื่อกี้นี่มึง
An ally has been defeated.
ป้อมบ่ซอยมึง มึงตายแท้อีห่ามึง นะจ๊ะ
Your team has destroyed a tower.
อืม คลิปมาแม่ลูก
Double kill.
คลิปอยู่ไสล่ะลูก โอ้ นาตายามึงยังจะมาเหรอ
Ultimate.
มึงก่อนนะ เจาะเลือดมึงจักหน่อยมึงก่อนนะ มึงอย่านะ
Your team has destroyed a tower.
Violence is always the answer.
ยิงเสียไผ่นาตายา โอ้ โอ้ กูตายแท้ น้อยเกาะ เกาะหมด ต้องเจอลูกยิง
Dominating. Double kill.
เดชะ ให้กูตั้งหลักได้ซะก่อน
An ally has been defeated.
เออ โอ้ย
Triple kill.
ให้กูตั้งหลักได้มันก็ไปซะกันละ
Me put an end to all of this.
เริ่ม ป้อมนี่
Your team has destroyed a tower.
นี่ โอ้ ถึกดูดเลือดเธอเดียว เกือบตาย ซอกเลย ชาร์จแบตก่อน
Violence is always the answer.
ชาร์จแบตก่อนนะไปขายอีตัวนี้ซอยโอ้แวนจัดการแล้ว ขอขอขอเออเพิ่มเลือดเล็กน้อย มาแล้วบ่ได้แล้วบ่อันนี้ยังสมุดเวทหนึ่งเล่ม
Let me put an end to all of this.
มันกว่านะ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 
It's clear you'll be reborn as an insect.
นั่นเดสะ อย่าประพฤติ สิลูก
Your team has destroyed a tower.
อย่าประพฤติแต่สมุดเวทออกได้ก็นั่นดอกเดี๋ยวไปเติมเลือดครับไปเติมเลือดก่อนนะจ๊ะเห็นบักซุ่มหนึ่งมาทาง นี่
Violence is always the
Your team has destroyed a tower.
ไปทา รัดมันก่อนนะ ไปซุ่มบุกบุกไปเด้อเดี๋ยวขอเอาซุ่มนี่ลงก่อน
Down. Your team has destroyed a tower. Legendary.
มึงลุมกูมึงลุมกูมึงลุมกูช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยข้างอ้าป้อมแตก <laughs> เรียบร้อยแล้ว <laughs> ว้ายกลัวแม่มันค้างบ่แม่นป้อมมันแตก <laughs> ไปเบิ่งดูบ่ได้ดอกเดี๋ยวรอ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 เราเบิ่งก่อนไผสิได้ไผสิได้ไผสิได้สิบสี่นาทีจะรอบนี้นะธรรมดานะจ๊ะเออไผสิได้เบิ่งดู
It's Van Helsing time.
แว นห่ามึงกูได้เท่าใดอืมไป